ในหนึ่งวันอารมณ์หลักๆของคนมันก็จะมีบางช่วงที่มัน เกิดความรู้สึกสุข บางช่วงก็ทุกข์บางช่วงก็ยังไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์อะไร และเมื่อสุขมันก็มี ว่าสุขจากเรื่องอะไรสุขเพราะอะไร ทุกข์ก็มีว่าทุกข์จากอะไร ทุกข์เพราะเรื่องอะไร หรือสิ่งที่ทำให้คนเราผ่านวันเวลาแล้วรู้สึกว่ามัน เป็นวันที่ดี คือวันที่มีสุขมากกว่าทุกข์หรือวันที่ความรู้สึกทุกข์ไม่มีเลย ใจที่ยังไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ให้โทษอะไรแต่อาจจะทำให้คน ยังอยู่อย่าง ไม่รู้จะทำอะไรบางคนก็ไม่สุขไม่ทุกข์ก็อยู่ได้ แต่ถ้าทุกข์จะอยู่ไม่ค่อยได้แล้วเพราะฉะนั้น การทำให้ใจของคนเนี่ยมี เรื่องของสุขมากกว่าทุกข์มันจึงเป็นงานหนึ่งนะ บางคน ลืมเรื่องสุขเรื่องทุกข์นึกถึงแต่เรื่องอื่นๆเพื่อที่จะ ให้มีให้ได้เพื่อจะได้สุข เพื่อจะมีสุขนะนั้น คนเราใส่ใจเรื่องใจเป็นพิเศษ เรื่องที่ทำให้สุขใจได้กับเรื่องอะไรเนี่ยก็พยายามที่จะ เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นทั้งความสุขในโลกมันมีเยอะ สุขจากการ ได้อยู่กับสิ่งอันเป็นที่สบายใจก็เป็นสุขนะพอสบายใจก็เป็นสุขกับพออร่อยใจก็เป็นสุขพอเพลิดเพลินใจก็เป็นสุข พอคิดดีรู้สึกดีใจก็เป็นสุขเนี่ยเรียนสุขก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่พระเจ้าให้ตามศึกษาเขาเรียกเวทนานุปัสสนา ให้รู้จักสุข ให้รู้ว่าสุขทั้งหลายเกิดจากอะไร ให้รู้ว่าสุขทั้งหลายเหล่านั้น มีข้อหยาบละเอียดต่างกันยังไง ให้รู้ว่าสุขทั้งหลายเหล่านั้น มั่นคงแท้จริงอย่างไรนะครับเรียกทำการศึกษาให้รู้จักสุข ให้รู้จักทุกข์เพราะจิตเรามันก็มีอยู่แค่สามอย่างทุกข์ มันก็มีว่าทุกข์จากอะไรเนี่ย นั่นคือการนั่งมองย้อนมองทุกข์ ทุกข์จากอะไร และทุกข์มันพร้อมจะเกิดขึ้น ได้ทางไหนนี่คือทุกข์ ก็จะเป็นข้อที่คนเนี่ยไม่ค่อยได้มองมีแต่อยากสุขไม่อยากทุกข์แต่ไม่ค่อยมานั่งมองตรวจตราให้ละเอียด ถึงการย้อนนึกดูสุขต่างๆย้อนนึกดูทุกข์ต่างๆย้อนนึกดูความรู้สึกต่างๆย้อนนึกดู ย้อนดูเพื่อตรวจตราตรวจละเอียดเพื่อได้รู้จักเรื่องสุข ได้รู้จักเรื่องทุกข์ ได้รู้จักความรู้สึกของใจที่จะรู้สึกอย่างไร การตรวจตราอย่างนี้มันก็จะเป็นการทำความเข้าใจสิ่งที่ตนต้องการทำความเข้าใจสิ่งที่ตนอยากพ้นมันไป คนต้องการสุขแต่ไม่ค่อยได้มาตรวจตราเรื่องสุข คนต้องการพ้นทุกข์แต่ไม่ค่อยได้ตรวจตราเรื่องทุกข์ คนต้องการ ที่จะ ประสบความรู้สึกต่างๆอันเป็นไปในทางดีเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งมุมที่ต้องศึกษาคือความรู้สึกด้วยนะพระเจ้าเนี่ย ก็มีอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้คนนะ ควรต้องรู้จักความรู้สึก รู้จักเรื่องสุขสุขนี้เรื่องเยอะ ว่าเพราะชีวิตคนเรามันมีเรื่องสุขแล้วเราจะสุขกับอะไร เราความสุขเหล่านั้นเนี่ย ที่เรามุ่งปรารถนาเนี่ยมันมีที่มาอย่างไง มีธรรมชาติยังไง มีข้อเสียอะไรบ้างไหมกับสุขต่างๆที่เราพอใจยินดี นี่คือ ใคร่ครวญเรื่องสุขทำความเข้าใจเรื่องสุข การทำความเข้าใจอย่างนี้มันเหมือนการมองให้ดีก่อนที่เราจะต้องการ มองให้ดีก่อนที่เราจะผลักไส แต่คนทุกวันนี้ไม่ได้มองแค่เมื่อสุขก็ชอบเลยอะไรสุขก็ชอบเลย ชอบสุขเลย อยากได้สุขเลยไม่มองให้ลึกไม่มองให้ละเอียดไม่มองให้ไกลให้กว้างไม่มอง ถึงที่มาที่ไป ไม่ค่อยมองและก็ไม่ได้มองไม่มีใครจะมองกันหรอกแต่พระเจ้ามอง ในการมองหาทำความเข้าใจความรู้สึกต่างๆในโลกเนี่ยจึงทำให้ได้พบว่าทุกความรู้สึกทั้งหยาบประณีตละเอียดทุกสุขหลากหลายชนิด ล้วนเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์เนี่ย เห็นแล้วไม่พอใจยินดีมองเยอะๆจะรู้สึกไม่ต้องการมันเลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมเชิงลึกขึ้นนะ พระพุทธเจ้าให้มองทุกอย่างอย่างละเอียดละออมองชีวิตอย่างละเอียดละออเพื่อรู้จักชีวิตตามจริง มองสุขในโลกทุกข์ในโลกมองความรู้สึกต่างๆที่มี อย่างละเอียดละออเพื่อรู้จักตามจริง คือมองให้จริงให้รู้จักให้จริงเราจะพบคำตอบอะไรเยอะแยะจากการ รู้จักมันจริง เคยคิด อย่างหนึ่งเคยชอบพอใจพอรู้จักมันจริงอาจจะเลิกคบเลยก็ได้พอรู้จักมันจริงอาจจะรู้สึกไม่อยากได้อีกแล้วก็ได้นี่คือรู้จักมันจริง เขาเรียกกัน เข้าถึงสภาพอารมณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางจะ คลายออกเพราะรู้จักมันจริงอย่างถูกต้องรู้จักได้ลึกซึ้งครบถ้วนรู้กำพืชเลยเหมือนคนคบใครสักคน เปลือกเนี่ยเราอาจจะมองว่าดีเยอะแยะไปหมดเพราะยังรู้จักไม่จริง แต่พอเสพคบนานเข้าเราได้เห็นมุมนั้นได้เห็นมุมนี้ได้เห็นเยอะแยะไปหมดเลยแล้วนานพอจะรู้สึกมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้เรื่องจริงๆมันมีโทษจริงๆมองเห็น ลึกๆลงไปถึงจิตใจลึกๆที่เขาปกปิดแอบซ่อนไว้เห็นได้จริงๆว่าลึกมันมีข้อ ไม่ใช่อย่างที่เราเห็นด้วยตาไม่ใช่อย่างที่เราไว้วางใจไม่ใช่เลยลึกๆน่ากลัว พอเราเห็นได้ถึงอย่างนั้นเนี่ยเราจะพบโอ๊ยไม่ได้ เราจะถอยเราจะทิ้ง จากแต่เดิมตอนเรายังไม่เห็นเนี่ยเราจะรู้สึกชอบเพราะเราเห็นแค่เปลือก แต่พอเจาะลึกเข้าไปเราจะพบว่าน่ากลัว โลกนี้ก็เหมือนกันพอเจาะลึกยิ่งลึกยิ่งน่ากลัวยิ่งลึกยิ่งรู้สึกว่า เป็นโทษเป็นภัยถ้ายังลึกไม่พอเราจะรู้สึกว่ายังมีอะไรน่ายินดีพอใจพระพุทธเจ้าเจาะไปลึกมากก็จึงใช้คำว่า ตามพิจารณาให้ลึกถึงภายในของสิ่งนั้นด้วย พิจารณากายแล้วให้ลึกถึงส่วนที่เป็นภายใน ในรายละเอียดในเรื่องราวของกาย รายละเอียดของเรื่องราวของเวทนาของจิตของธรรมลึกลงไปถึงในรายละเอียดเชิงลึกที่ต้องเจาะไปให้ถึง การมองทุกสิ่งในโลกพระเจ้ามองได้แจ่มแจ้งพระมองทั้งอย่างหยาบประณีตละเอียดทั้งภายนอกทั้งภายใน ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งที่เคยผ่านมาแล้วตั้งแต่อดีตปัจจุบันและมองคาดไปถึงอนาคตเนี่ยมองถึงต้นตอมองถึงมูลเหตุมองถึงการทำงานมองถึงระบบของเขามองถึงข้อเสียมองถึงข้อดี การศึกษาของพระเจ้านั้นจะมองทุกมิติเลย และ ทำความเข้าใจเพื่อให้กระจ่าง ในทั้งตื้นทั้งลึกทั้งกว้างทั้งแคบทั้งภายในทั้งภายนอกทั้งด้านบวกทั้งด้านลบ นี่คือการมองอย่างครบถ้วนเหมือนเราอยากจะ ทำสิ่งใดหรืออยากมีอะไรเนี่ยก่อนที่จะใช้พลังไปขวนขวายเราอ่านศึกษาอย่างดีทุกด้านก่อนจนเห็นข้อดีข้อเสีย เห็นครบจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ข้อเสียมากกว่าไม่เอาดีกว่า เหมือนเราจะทำกิจการงานอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็มองข้อดีข้อเสีย มองข้อดีเสร็จแล้วมองข้อเสีย ถ้าเห็นข้อเสียมันเยอะเกินไปก็ไม่ทำดีกว่านี่นั่นคือ การมองนะ งั้นการศึกษาในศาสนาเป็นเรื่องการทำความเข้าใจให้เข้าถึงระดับ ครบถ้วนแจ่มแจ้งในสิ่งที่พึง ต้องทำความเข้าใจนะและพระเจ้าก็ มีข้อ บ่งชี้แล้วว่าเธอต้องไปทำความเข้าใจอะไรให้ครบถ้วนให้แจ่มแจ้ง เมื่อเธอแจ่มแจ้งในสิ่งที่พระองค์บอกให้ไปทำการศึกษาให้แจ่มแจ้งเนี่ย พระเจ้าบอกให้ศึกษาอะไรก็ไปศึกษาเรื่องนั้นให้ศึกษาจนถึงจุดแจ่มแจ้งก็ต้องแจ่มแจ้งให้ได้เหมือนที่พระองค์บอก แต่ถ้าแจ่มแจ้งได้เนี่ยพระองค์ก็บอกว่าผลแห่งความแจ่มแจ้งเนี่ย ในสิ่งที่บุคคลไปศึกษาในเรื่องที่บอกให้ศึกษา มันทำให้คนนั้น พ้นทุกข์ได้นะดังนั้นข้อการ ปฏิบัติตามพระองค์เนี่ยหนึ่งสิ่งคือควรเคร่งครัดตาม ข้อที่ทรงสอนบอกด้วยนะท่านบอกให้ศึกษาอะไรก็ศึกษาเรื่องนั้นไม่ต้องตัดออกไม่ต้องไปเติม ศึกษาจนถึงจุดไหนก็ไปตามจุดที่บอกเลยไม่ต้องไปคิดแทนเลยเนี่ย มันทุกวันนี้มันมีข้อปฏิบัติมากมายหลากหลายเพราะคนพยายามจะ ทำให้สั้นทำให้ง่าย ทำให้มันง่ายเนี่ยมันเลยทำให้ทุกอย่างมันบิดผันไปหมด เพราะฉะนั้นการ ที่เราต้องการความสุขเนี่ย วันหนึ่งคืนหนึ่งถ้าเรารู้จักว่าสุขทั้งหลาย ทางที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลักๆคือสุขทางใจสุขทางใจที่มากเกิดจากภาวะที่ใจนั้นสบายดีนะสุขทางใจเนี่ยเมื่อใดใจสบายใจมันก็เป็นสุข คำว่าสบายมันก็เกิดจากหนึ่งเพราะได้รับสิ่งที่พอใจก็สบายใจ เพราะว่าอยู่กับกุศลธรรม อยู่กับกระแสใจที่ดีงามก็สบายใจดีงามก็สบายใจ ได้ดั่งใจก็สบายใจแต่ถูกใจก็สบายใจนะฮะ มันก็จะมีสบายใจอย่างสองสามอย่างนะ กับสงบใจก็สบายใจนะ ไอ้เรื่องสุขสบายทางใจมันมีไม่กี่ชนิดสงบใจก็สบายใจสะอาดใจก็สบายใจดีงามก็สบายใจ ชอบใจก็สบายใจถูกใจก็สบายใจ มันก็จะมีอยู่แค่นี้เมื่อสบายใจก็สุขใจ เห็นคนเราอยากสุขใจก็เลยต้องทำยังไงให้สบายใจ และเรื่องที่สบายใจมันก็มีหลายเรื่องอย่างที่ว่าแล้วเราจะเลือกสบายใจกับอะไรกันดี สบายใจอยากชอบใจถูกใจ ถ้าเรื่องอย่างนี้ก็วุ่นวายหน่อยขนขวายหน่อยถ้าได้ดั่งใจก็ชอบใจถ้าไม่ได้ดั่งใจก็ขัดใจ อันนี้ก็จะกลายเป็น ข้อสบายใจจากการตามหาสิ่งที่ชอบ กับสบายใจเพราะใจสะอาด ใจสะอาดเนี่ยบางทีสะอาดเข้าไปในสบายใจทั้งวันเนี่ย ถ้าสะอาดจริงๆสบายใจ เป็นเดือนเลยนี่สะอาด กับสบายใจเพราะสงบพอสงบใจสงบได้บางทีมันสบายทั้งวันทั้งเดือน ไอ้นี่เป็นความสบายใจที่ทำให้คงที่สูงมากนะ เรื่องสุขเรื่องสบายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่คนควรทำการศึกษาด้วยอยากมีความสุขแต่ไม่รู้จักสุขเลย อยากมีความสุขเนี่ยไม่รู้ที่มามันเลย มันก็เลยสุขแท้จริงไม่ค่อยจะได้ และก็ไม่มีความคิดจะรักษาสุขนั้นไว้ได้มีสุขใจเกิดจากสบายใจ ถ้าสบายใจเกิดเพราะใจสะอาด อยากสุขใจก็เลยต้องรักษาใจสะอาดให้ดีความสบายใจก็ไม่หมดไปความสุขใจก็ไม่หมดไป อยากสุขใจเพราะใจสงบดี รักษาความสงบให้ดีใจก็สบายดีก็สุขดีตลอดเวลาที่ความสงบยังอยู่ คนอยากมีความสุขใจนะ แต่ทำให้ใจไม่สงบนะพอไม่สงบมันวุ่นวายทำให้ใจไม่สะอาดทำให้สะอาดมันก็วุ่นวายทำให้ใจกระด้างไม่ดีงามไม่ดีงามมันก็วุ่นวาย แล้วก็จะเหลือแต่หาสิ่งที่ชอบใจชอบใจพอไม่ได้สิ่งที่ชอบใจมันก็วุ่นวายวันคืนเลยหาสุขไม่ได้สักทีสะอาดสุขสะอาดก็ไม่มาเพราะว่า ไม่คิดจะทำให้ใจสะอาดสุขสงบก็ไม่มาเพราะใจไม่คิดจะทำให้มันสงบอยู่ดีสงบเองไม่ได้สุขจากดีงามก็ไม่มาเพราะดีก็ไม่ทำคิดแต่เรื่องไม่ดีตลอด สุขจากสิ่งที่ชอบขนขวายวุ่นวายเนี่ยตรงนี้ก็ต้องใช้พลัง พอชอบอะไรอยากได้ก็วุ่นวายพลุ่งพล่านเพื่อจะเอาให้ได้ตรงขนขวายวุ่นวายมันก็ ต้องพบปะต้องกระทบกระทั่ง ต้องคาดหวังต้องกังวล พอได้ก็ชอบใจ พอไม่ได้ ก็ไม่สบายใจ แล้วก็ จิตมันก็มีแค่สุขจากหาสิ่งที่ชอบสิ่งที่ได้สิ่งที่ได้สิ่งที่ชอบประสบกับได้บ้างไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็หาสุขเป็นแต่สุขแบบเนี้ยแต่สุขสะอาดสุขสงบสุขดีงามเนี่ย มันไม่มีเนี่ยมันจะให้จิตทรงตัวบนจิตที่ไม่สะอาดทรงตัวบนจิตที่ไม่สงบทรงตัวบนจิตที่ไม่ดีงามจิตที่เป็นสภาพแบบเนี้ย ต่อให้ได้มามีอะไรเห็นอะไร น่าชอบน่าพอใจมันยังไม่ค่อยสุขลึกเลยเพราะจิตมันกระด้างจิตมันหยาบ สุขแบบร้อนๆสุขแบบแข็งๆสุขแบบหยาบๆแล้วก็ไม่สุขให้ลึกซึ้งสุขแบบเพลียๆสุขแบบฟุ้งๆสุขแบบนั้น นั่นคือข้อในโลกนี้ที่คน ไม่รู้จักเรื่องสุขไม่รู้จักเรื่องจิต ไม่รู้จักเรื่องทุกข์ แล้วก็ดิ้นรนขวนขวายหาแต่ในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้สุขจริงได้จริงมันดิ้นพล่าน ดิ้นพล่าน ถ้าใจสะอาดสุขจากใจสะอาดสุขจากใจดีงามสุขจากใจสงบ สุขอย่างนี้มันเย็นมันนิ่งมันมั่นคง มันไม่ต้องมีอะไรก็ยังไม่เดือดร้อนเลย ยังไม่ได้ดั่งใจที่หวังมันก็ยังไม่ทรมานมากเลยเพราะใจสะอาดดีสะอาดดีก็ไม่ค่อยทุกข์อะไร ในคนมองข้ามอยากมีความสุข ความสุขมันก็เกิดที่ใจนั่นแหละถ้าสุขใจขึ้นมาเนี่ย มันก็คือความสุขแต่ถ้าใจเนี่ยสงบก็ไม่มีสะอาดก็ไม่มีดีงามก็ไม่เอา ต่อให้ได้สุขทางใจมันก็เป็นสุขที่ไม่ได้เย็นอะไร และหาสุขยากจะหาทุกข์ง่ายสุขจะหายากทุกข์จะเกิดง่ายเห็นอะไรพร้อมจะขัดตา มองอะไรพร้อมจะรู้สึกแย่ ขวนขวายอะไรมันก็พร้อมจะไม่เป็นดังใจ ฉะนั้นชีวิตของคน อยากมีความสุขก็ไม่รู้ว่า สุขเกิดจากอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าสุขชนิดไหนมีค่าชนิดไหนไม่มีค่าก็ไม่รู้เลย แต่ก็อยากอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ตามหาแต่จะสุขแต่ก็ไม่เคยเจอสุขทักทีมีแต่สุขทุกข์สุขทุกข์สุขทุกข์ นี่คือเรื่องสุขอันนี้เป็นหมวดเวทนานุปัสสนานะใครยังไม่ได้เจริญเวทนานุปัสสนาเนี่ยก็ลองไปมองดูนี่คือตัวอย่างของการเจริญเวทนานุปัสสนา ให้รู้จักสุขในโลก ให้เบื่อสุขในบางประการ และยินดีในการที่จะรักความสงบยินดีในความบริสุทธิ์ยินดีในการปล่อยวางยินดีในความไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้ายินดีเรื่องนี้มันก็ได้ใจเบาได้ใจสะอาดได้ใจสงบได้ใจสดใส ใจพอเป็นอย่างเงี้ยมันจะสบายใจทั้งวันเย็นใจทั้งวันสงบใจทั้งวัน พอใจมันมีความรู้สึกสงบสบายสดใสเย็น มันก็เป็นใจที่เป็นสุข ทุกข์เกิดไม่ได้เลยง่ายๆเท่านี้เองชีวิต